สวัสดีจ้า ชื่อสนองพูดเพราะจ้า ป้านิดแคป่ายาง แต่ก่อนก็อยู่ภาคอีสานเนี่ยลงมาอยู่ภูเก็ตใช่ไหม ตัดยาง มาตัดยางอยู่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ภูเก็ตนั้น แต่ พ.ศ. 27 นั่นนะ ป้าต๋อมลุงพงษ์ นากึมนาเงียม แกไปชวนว่าไปหาพระเจ้า พอวันเสาร์วันอาทิตย์นะ พวกนากึมนาเงียมมาบอกว่าป้าไปกินข้าวที่โบสถ์กันวันอาทิตย์ เวลานี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวมารับนะวันอาทิตย์ พอไปไปมามาเอ้าไม่ไป พอเขามาตามไม่ไปหรอก ยังไม่รู้จักใคร แต่ก่อนคุณแสงก็มาบอกป้า ไปรู้จักพระเจ้าเถอะ ไปหาพระเจ้า เดี๋ยวครอบครัวป้าก็จะดีขึ้นนั่นนะ เขามาชวนตั้งไม่รู้กี่คนก็ไม่ไป แต่ก่อนนะ โอ้ยลำบากเยอะ เพราะว่าวันๆลูกชายก็เอาแต่ตังค์ใช่ไหม พอเขารู้จักเขาติดยาเขาไปกับเพื่อน เพราะเขาไม่มีตังค์ ถ้ามาหาแม่ แม่ไม่มีตังค์ให้ เขาก็ไปขายรถ เขาก็ทำทุกอย่างในที่เขาจะได้เงินไปกินนะ เพราะเขาติดอย่างรุนแรงเลย ติดแบบเอาไม่อยู่แล้วอะ แกติดเยอะ ติดจริงๆเลยแหละ แกติดจนไม่รู้จักพ่อแม่แล้ว เวลามาถึงมาหาพ่อแม่ในนี้ ต้องเอาเงินให้เขา พ่อแม่ก็กลัวใช่ไหม เห็นเขามาพ่อแม่ก็ต้องให้ หาตังค์ให้เขาแหละ เขามาหาตังค์ก็ต้องเอาตังค์ให้เขา กลัวเขาทำร้ายทำบาปไง ติดหนักจนแม่ว่าอุ้ยจะทำยังไงนะ ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่รู้จักพระเจ้า ป่านนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้ว นอนก็ไม่หลับนะ เพราะนอนไม่หลับเพราะว่าเขาจะหาแต่เงิน พอมาถึงก็ว่าแม่เอาตังค์มา แต่ก่อนเหมือนคนบ้าเลยอะแก เหมือนคนบ้า ผมก็ยาว ผมก็ผม นัดวัดซื้อให้เอาไปขายหมด เดินตามทางนะ นอนคิดนั่งคิดอยู่ ถ้าเราอยู่แบบนี้ไม่รอดแล้ว ไม่อยู่ อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปหาพระเจ้าเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละ เขาพาเรามาทำอะไรนี่เห็นเขาร้องเพลงเขาตบมือตีอันนั้นเนาะ เขาบ้าหรือเราบ้ากันแน่มาทีแรกนะไป <laughs> ก็นั่งดูเขา พอขึ้นนมัสการพระเจ้าเสร็จกันลงมาข้างล่างใช่ไหมวันนี้เข้าอาจารย์มาไปเข้าไปเรียนหนังสือ มาเข้าพระเจ้าดูซิสัก3 เดือนไม่ต้องเข้าถ้าเข้าหาพระเจ้าแล้วต้องเข้าให้สุดๆเลย แม่ก็ไม่หยุดไหมแม่ก็เข้าไปเรื่อยๆเข้ามาจนถึงทุกวันนี้แหละ แบบไหนที่ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแต่ก่อนมัน <coughs> ไม่ ลำบากสุดๆเลยพระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตครอบครัวของแม่ดีขึ้น เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลย พึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้า ขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลง พระเจ้าก็ดีนะ พระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตจิตใจของแม่ให้แม่รับใช้พระเจ้าอยู่ทุกวันนี้ แม่ก็ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตครอบครัวของแม่ก็เปลี่ยน ตั้งแต่ก่อน แม่ไม่มีอะไรใช่ไหมทุกวันนี้แม่ก็ไม่ลำบาก เพราะ พระเจ้าก็ไม่ให้แม่ขาดสนอะไร แม่พอมีใช้พอมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้า
ไปที่แรกพ่อกินเหล้าเก่งนะกินเหล้าเยอะ พอไปวันแรกกลับมาไม่กินเลยไม่อยากไม่หิวเลยเมื่อก่อนอุ้มค่ำๆมานี่ต้องเป๊กก่อน <laughs> เมื่อก่อนนะถ้าคิดเรื่องลูกเรามันนอนไม่หลับร่างกายมันก็ผอมลงเรื่อยกัน คนยิ่งอายุมากๆแบบนี้ทำไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ เราแย่เข้าไปครั้งแรกออกมาว่า ผมก็เหล้าก็ไม่กิน ลูกกับผมอธิษฐานให้ลูกหยุดพวกประเภทยาสารเสพติดเงินทองมีเท่าไหร่ไม่พอ รถขายหมด เข้านอนห้องที่ก็จับมืออธิษฐานด้วย พอหลังๆมาเห็นเขาหยุด เขาไม่ไปหาใครผมรู้สึกว่าผมไม่มีเงินมีทองแต่ผมสบายใจแล้ว ลูกผมหยุด ร่างกายนี่ก็สุขภาพก็แข็งแรง มันไม่เหนื่อยล้าปวดตามโน่นตามนี่ คน60 กว่าปีแล้วอ่ะ ยังตัดยางได้อยู่บางคนไปไม่รอดแล้ว ทีนี้ผมว่าผมเข้าหาพระเจ้านี่ไม่เป็นอะไรเลย ปีหนึ่งเขาพูดตามตรงนะผมไม่เคยเข้าไปหาหมอเลยนะ ตั้งใจว่าวันเสาร์ก็ไปโบสถ์ วันพฤหัสก็เข้าแคร์อาจารย์มาดีทั้งหมดเลยทั้งพี่เลี้ยงทั้งอาจารย์ อาจารย์มาสอนคัมภีร์บ้าง
ถ้าแม่รู้จักพระเจ้าตั้งนานแม่ก็ชีวิตครอบครัวแม่ก็ดีนานแล้ว
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับครอบครัวของป้านิดลุงรองนะคะ เป็นครอบครัวที่หนุนใจมากๆเลยค่ะ ที่ หนูได้เข้ามาทำแคร์นะคะ ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ก็เกือบจะ6 ปีกว่าๆเข้ามาแล้วค่ะ แล้วจากวันนั้นมา เขาคือเป็นครอบครัวที่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างมากเลยค่ะ พี่เลี้ยง มาหาหรือว่าอาจารย์เอมี่เขาเข้ามาสอนด้วยพระคัมภีร์ แล้วก็พี่เลี้ยงหนุนใจ บอกอะไรเตือนอะไรทุกอย่างป้านิดกับลุงรองนี้จะเป็นคนที่รักพระเจ้ามาก และก็เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานี่อย่างมากเลยค่ะ เขาก็จะอธิษฐาน ขอพระเจ้า เตือนเขาบอกเขาว่าต้องขอกับพระเจ้าแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมใจกัน อธิษฐานจับมือกันเมื่อก่อนลูกชายก็ติดยาอย่างมาก แล้วพอตอนนี้ก็เลิกได้แล้วด้วย การที่พ่อแม่ร่วมแรงร่วมใจกันจับมือและอธิษฐานเผื่อลูกชาย ตอนนี้เขาเป็นปกติทำงานได้ เมื่อก่อนเขาทำไม่ได้ก็ ตอนนี้ก็หนุนใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้มาเป็นพี่เลี้ยงของ แคป่ายางของบ้านป้านิดลุงรองสถานที่ทำแคตรงนี้ก็เป็นบ้านเขาเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ครอบครัวของป้านิดลุงรองนี้เดินกับพระเจ้าอย่างเข้มแข็งและรักพระเจ้าค่ะ อยากหนุนใจพี่น้องเราทุกคนนะคะ ที่เดินเข้ามาในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยก็ให้อธิษฐาน อย่างมากเลยค่ะ คำอธิษฐานของเรานี้ เชื่อเลยว่าพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเราทุกคนที่เข้ามาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะ ก็ขอหนุนใจว่าในทุกๆวันตื่นขึ้นมาในแต่ละเช้าก็ขอบคุณพระเจ้าและก็เฝ้าเดี่ยวอธิษฐานกับพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ พระเจ้า รักพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เข้ามาหาพระเจ้าด้วยกัน